สวัสดีค่ะหมอนก ชาแนลนะคะ วันนี้จะบริจาคเลือดค่ะดูบรรยากาศของทางพัสดุค่ะ เอามาถ่ายตรงถุงเลือดด้วย ลืมชื่อไปแล้วถ่ายถุงเลือด คนสวยใจบุญถ่ายพวกอาจารย์
นกแค่ภาพสดเหรอ
หันมาทั้ง หันกล้องนะคะพี่ มืดหน่อย ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ วันนี้บริจาคเลือดนะคะ เดี๋ยวดูให้น้องพาดูบรรยากาศเลยนะคะ
พี่มีคนโทรมา
นี่ค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่พัสดุนะคะของเราขออนุญาตถ่าย YouTube เลยนะคะ อ๋อตายไปหาอะไรกินก่อน
อาจารย์ไปทานก่อนเดี๋ยวเป็นลม
<laughs>
ทานก่อนนะคะ เอาน้ำแดงหรือโอวัลตินคะ
เอาน้ำแดงค่ะ โอนตีนกินแล้ว
พี่โอน้ำแดงค่ะ
อาจารย์นกถามเขายังว่า
ทานแล้ว
ถามมาแล้วเหรอว่าครั้งที่เท่าไหร่อ่ะ
ทานแล้ว ใช่ ไม่เป็นไร16 ก็ 16
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเอาเข็มนะ เอา
พี่รับโอวัลตินหรือน้ำแดงคะ
ยาด้วยครับ
น้ำแดงค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่
นี่ไม่เอาขนม
ค่ะ
นี่บรรยากาศที่เขา บริจาคเลือดกันนะคะ คือจะ ทำทุก3 เดือนนะคะ ก็จะมีสภากาชาดของจังหวัดพิษณุโลก และก็โรงพยาบาลพระพุทธชินราชนะคะ3 เดือนก็จะมารับ ก็จะมีบริจาคดวงตาอะไรด้วยค่ะ อย่างทุกคนที่เจาะเลือดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมาดื่มน้ำแดงค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะยังเหลือประมาณอีก5เคส ของรอบวันนี้นะคะ บริจาคเลือดค่ะ จากโลหิตนะคะ กด นี่
บริจาคได้ดื่มน้ำ
ได้อะ ถ่ายให้หน่อย จะปิดกล้อง ถ่าย YouTube ที่ฟังอยู่ เห็นนี่ไหมเห็นข้างหลังไหม โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แค่นี้แหละ